ตุลาคมพศ2567 ครับแอดยิมครับก็ได้มาหอปูที่ประขาวหอปูตาเนาะครับอ่าได้ยินข่าวว่าอ่าเสียตัวงอกกับเกียกอบเพิ่นขึ้นมาจากกรุงเทพอ่าจังได้แอดยิมก็ต้องว่าเพิ่นต้องมาเนาะครับอ่าครับเพิ่นต้องมาก็มาดักก็มาพออีหลีเนาะครับมาพอเสียตัวงอกกับอ่าเกียกอบครับเพิ่นลงไปขายของครับอาทิตย์หนึงขายสองเที่ยเนาะครับอยู่ทางกรุงเทพมหานครครับกล้านำกับท่านตัวงอกขายดีหลายเนาะครับเนาะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ได้ลงไปสองมือประมาณสองมือแล้วเพิ่นก็สิว่าสิมาร่วมบุญครับร่วมบุญพระป่าอ่าวัดบ้านเตาไฮเนาะครับอ่าคือว่าไปร่ำถวายครับขอโชคกับอ่าแม่ตะเคียนครับความบุญพระป่าครับอยู่วัดบ้านเตาไฮเนาะครับเนาะแล้วก็พอดีเสียทั่วงอกกับเกียกว่าเพิ่นขึ้นมาก็พอดี โอ้แอดยิ้มฝันดีหลายว่าซั่นมื้อแลงสิไปเที่ยวทางประเทศว่าซั่นประเทศเพื่อนบ้านว่าซั่นว่าประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะอ่าสองทุ่มครึ่งครับ แน่นๆเลยว่าซั่นเพิ่นว่าอ่าคักหลายซั่นสิเอาแต่ประเทศเพื่อนบ้านมื้อแลงนี่ล่ะว่าซั่นก็เก่งๆเลยก่อนไปทำบุญมื้ออื่นว่าซั่นว่าครับเกียกว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีหลายครับก็ไปติดตามเกียกว่ากับเสียรุ่นพร้อมกันครับอ่าสวัสดีครับเสียทุ่งงอกกับเสียกวาเกียกว่าครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสี่ยกอบ
ครับ
เสียก่อนอีกแล้ว
ค่ะเสี่ยกอบค่ะ
ครับขึ้นมาฮอดตั้งเมื่อคืนนี่บ่ครับ
แม่นครับ
มาจากกรุงเทพ
มากรุงเทพ
เป็นไงก็รถติดหลายบ่
โอ้ติดคักวานมันเทศกาล
เด้
ติดโพดติดโพทั้งขาเข้าขาออก
โอ้ อืม
ติดคักใช้เวลาเดินทางออกจากกรุงเทพน่ะชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงพุ่นน่ะ
ครับออกจากกรุงเทพมาแต่จักโมงครับ
ออกมาแต่บ่ายสาม
บ่ายสามฮอดบ้านแต่ฮอดเรือนบ้านดุงจักไก่จักชั่วโมง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มโอ้ครับอ่าครับรถเกียงอีหลีครับฮอดห้าทุ่ม
แวะปั๊มเทื่อเดียว
ครับเยียบแป๊บแวะปั๊มเที่ยวเดียว โอ้ครับอ่ามาหอเทียแล้วก็ไปส่งเห็นลูกชายลงไปน้ำบ่ครับมื้อนั้น
แม่นแม่น
ครับมือมากินวันเกิดอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
จ้า
ครับหลังนั้นก็ลงไปน้ำกัน
ลงไปนำกัน
จ้า
ครับผมอันราคามาฮอดบ้านบัดนี้กลับขึ้นมาฮอดบ้านอ่ายังบ่ยังบ่เมื่อยอีกแม่นบ่
บ่
บ่
ครับก็มาอธิษฐาน
มาที่ทาน
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานว่างไงครับเกียรติกอบ
โอ้ย อธิษฐานขอปูนแล้วบ่ทันได้มีเสื้อบ่ทันได้มีเสื้อชุดนางรำมื้ออื่นเลยขอปู่
เออขอปู โอ้อยากร่วมล่ำถวายมืออื่น
จ้ารวมรำถวายมื้ออื่น
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน ขอปูตาปูชีพขาว
แม่น แม่น
อยากได้สุดนั่งล่ำ
จ้า
โอ้ครับผมอายคอยสมมาตรปรารถนาได้อครับ เด้อ
จ้า
อ่า แล้วก็นอนแมันบ่บัดนี้
นอน
ฝันบ่บัดนี้
นอน
ฝันอีหลีหั้นนี่
ฝันตีบัดนี้
ฝัน
เออ
บ่ได้ฝันนำบ่อรุณฝันนำมีกอบฝันผู้เดียว
เออ
โอ๊ยก็ก็ก็ฝันผู้เดียวแล้วมันพาฝันนำกัน
ครับ อ่า เมื่อคืนนี่ฝันฝันว่าจังไดครับเกี่ยวกับ
ฝันว่าไปขอเลขนำปู่
โอ
จักปู่อยู่ไส้ บ่ คนหลาย
ผู้เป็นผู้เฒ่า
คนหลายหลายไปขออยู่ภูมิเป็นภูมิเป็นเป็นศาล
ครับเป็นสารเป็นพุ่ม
จ้าคนหลายหลายต่อแถวกันหลายแฮงหลายบัดนี้ฮอดคิวเจ้าของเพิ่นได้ฮอดคิวปานใดดอกไปแจมนำเพิ่นไปคุกเข่าแจมนำเพิ่นเลย
ครับ โอ
ผู้ผู้แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปขอก่อนเลยข้อยขอนำแหน่ยายไปนั่งข้างเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยายปู่ให้แล้ว
้
เพิ่นก็เลยโซ่มาเลยหาหาล่างเพิ่นว่าจั่งซี้เลยเดะป๊าดเลยดึงกระดาษนำเพิ่นมาเบิ่งใบนี้บู๊ยหาหาล่างอีหลียายคักๆมามาข้อยขอนำแหน่ก็เลยไปดึงเอากระดาษนำมือเพิ่นมาอีกใบหนึ่งสามโตบัดนี้แอด
เออ ครับผม
ตัวใดล่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกแล้วเพิ่นก็เขียนให้อีกศูนย์ห้าศูนย์หกเท่านี้ล่ะเพิ่นเขียนให้เลยแค่
โอ้คือเขียนไปเลย
โอ้ย้ำย้ำอีกด้วยเกี่ยวกับ
ศูนย์ศูนย์ห้า
ให้เขียนเขียนในฮอดสามตัว
ศูนย์ศูนย์หก แม่น
ปาด
เพิ่นเขียนออกมาป๊าดสามโตเลยว่าซั่นข้อยสิไปซื้อข้อยสิไปซื้อว่าซั่น
อืม ครับสองตัวนี้มีตัวใดแน่ครับสองตัว
สองตัวศูนย์ห้ากับศูนย์หกกะ แต่ว่าเพิ่นตัวแรกแรกนะห้าห้าตัวบักใหญ่มาเลย
ห้าห้าโอ
เขียนว่างในล่างบ่เพิ่น
้
แล้วเพิ่นบอกว่าห้าห้าล่างเด้อเพิ่นว่า
ว่าล่าง
อายกดูครับห้าห้าเฮ็ดไง
ห้าห้า
ห้าห้าแต่เลยบ่โอ
แม่น้ โตใหญ่เลยดิ
ตัวบักไงเลย
แม่นนั่นเต็มหน้ากระดาษมาเลยกระดาษใบเดียวเนี่ย แผ่นเดียวใหญ่แห้งป๊อดได้แล้วเพิ่นว่าล่างบัดนี้มาดูข่อยสิดึงเอาอีกเว้ยบัดนี้เพิ่นมาสามโตบัดเนี่ยศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกแล้วก็บวกมาอีกศูนย์ห้ากับศูนย์หกข้างล่างให้เพิ่น้เขียนลงมาให้
ครับผม อืม โอ ครับผม
คือฝันเขียนนี่ล่ะออกว่าแล้วมื้อนี้
เขียน เขียนให้ศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์หก
จ้า จ้า
แล้วก็แถมสองตัวพร้อมก็ศูนย์หกกับศูนย์ห้า
แม่น
ปาดครับ
บ่มีกราฟที่เพิ่นเขียนไว้จั่งซั้นเลย
บ่มีกลับพร้อม
บ่ว่าเพิ่นเขียนไว้จั่งซั้นเลย
อันเก้กอบนี่อธิษฐานว่าอยากขอโชค ขอโชคไอ้ของไอ้ต่างประเทศเมื่อแรงนี่บ่
แม่น
แม่น
โอ
เพื่อจะไปซื้อสุด้
ครับผม
แม่น
ซื้อสุดนางรำ
อยากอยากได้ไปซื้อชุดนางรำ
รำถวายปูมื้ออื่น
ตั้งใจขอคัก
โอ้ปู่สิบ่
เพิ่นสิให้บ่ล่ะหือ
สิบ่ให้อยู่บอกกันฝันคักปานนั้นเนาะครับเนาะครับอ่า
แม่นบ่ล่ะ จ้า
ไปขอน้ำกันหลายคนแม่นบ่ครับขอโชค
หลายหลายต่อแถวกันญาติคิวกันแซวซ่าอยู่แต่ว่าต่อแถวต่อแถวเด้อต่อแถวต่อแถว
ครับ เอ
ต้องต่อแถว
อ
บัดบัดฮอดอันนี้ข้อยๆมาเนาะเพิ่นเขาไปนั่งข้างเพิ่นทางซ้ายโลดโอ๊ยทางขวาเพิ่นโลด
ครับ โอ
เพิ่นก็เพิ่นมีขันเพิ่นถือขันเพิ่นแต่งขันนี่ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเอาก่อนน่ะ
้ ครับ
เพิ่นก็ดึงมาหาหาล่างข้อยก็ไปให้ข้อยนำแหน่ข้อยก็ฟ้าวย้านแต่บ่ได้ข้อยก็แจมดึงออกมาเลยนะเพิ่น
เออ
ให้ข้อยนำแหน่ข้อยนำแหน่นั่นก็มีเห็นอีหลีหั้นนี่เห็น005 006อีหลีหั้นนี่ก็
โอ้เป็นตัวแดงครึ่งๆเลยป่ะครับ
05 จ้าตัว55 แดงแดง
อืม
แดงเออคือแดงยิ่งครึ่ง
ตัว เออ
55แดงเออแดงเออเฮือบ้านใดคือมีหั้นนี่
ว่าจักเหลียวนี่มันแดงเออนะ
แดงจึงครึ่ง
แต่ว่า แต่ว่าดีใจแรงอันหาหาล่างนี่คือคือดี ปรากฏว่าดีใจคัก
แต่ว่าก่อนก่อนสินอนนี่ตั้งจะตั้งใจสิขออ่าประเทศเพื่อนบ้านเมื่อแรกนี่เห็นบ่สองทุ่มครึ่งเนาะ
แม่นแม่น แม่นจ้า
ครับ อ่า ครับผม
ตั้งใจขอคักคัก
ครับซอยกันพัฒนาตัวมาแรง
เออพัฒนา
อ่าสองทุ่มเครื่องอ่าช่วยกันพัฒนาครับอ่าผู้ใดสิไปอ่าเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งครับให้ช่วยกันพัฒนาค่อยไป
จ้ะ
ครับเจ๊กว่าบอกว่าฝันคักฝันแน่ครับปูยกมือให้เบิ่งอ่าเป็นผู้เฒ่าเนาะครับสองข้างก็หาหาสัตว์ยกมือพร้อม
จ้ะ แม่น
แล้วก็ไอเขียนให้พร้อมแม่นบ่เจ๊กอบ
เขียนเขียนเขียนมาหาสองตัวเลยห้าห้าจั่งซี้เลยเดะ
โอ้
งามคักห้าห้า
ครับ
ก็ศูนย์ศูนย์ห้าจั่งซี้เลยเดะ
อืม ครับผม โอ
โอ้ก็จะเอามาใส่สี่ตัวเองได้คือเฒ่า
้ ครับผมเอาเนี่ย
สี่ตัวนะอันสี่ตัวเพิ่นให้
ห้าห้าศูนย์นี่บ่
ก็จะใส่ศูนย์หกห้าห้ามันเป็นหัวใหญ่แล้วตัวนะโอ้ห้าห้าศูนย์หกมันจะกลาย
บ่เอา
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
เป็นมันจะกลาย
ผู้เฒ่าก็แบบนี้ตะเกียกว่าผมว่าเก้าศูนย์ศูนย์ห้าแต่ตัวเก้าศูนย์ศูนย์หกแต่ตัว
อืม เออ
บ่
อ่า
แต่ว่าหาหาเพิ่นให้ล่างนี่ล่างอยู่ทางหน้านี่
ครับ เอา
ล่างอยู่ทางไหนแม่แม่ทางหน้าเอาไว้นี่เนาะ
ห้าห้าศูนย์หก
แม่นห้าห้าศูนย์หกห้าห้าศูนย์ห้า
ห้าห้าศูนย์เก้าคันที่เอาเป็นสี่ตัว
เอา กับว่าแต่ใส่เหรอวะเนี่ย
เอาหกกับหัว
บ่
เออหกกับห้าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่ข่อยคือบ่มักแต่บัดนี้
อ่าอ่า
มันก็ออกตัวมากกันอะ
บ่
อ่าครับ เกี่ยวกับเพิ่นกับฝันว่าเพิ่นอธิษฐานนะครับเพิ่นมาจากกรุงเทพมหานครก็ขายของครับเพิ่นมาฮอดบ้าน ครับเพิ่นก็ฝันนะครับ อธิษฐานว่าอยากล่ำถวายมื้ออื่นล่ำอยู่วัดบ้านเตาไหครับกับอ่าทีมงานของแม่ครู่ครับก็เลย
งามอยู่สีเหลืองตัว
อ่าขออ่าบารมีปูครับขอชุดน้ำปูเนาะครับเนาะ
สี่ตัวตรง
ขออ่าปูปวดภายสิได้ไปซื้อชุดนางล่ำบ่ทันว่าขาดขาดชุดสีใดก็
สีเหลืองค่ะ
อยากได้ชุดสีเหลืองเนาะครับ อ่า เกี่ยวกับเพิ่นได้ไปฝัน อ่ะเกี่ยวกับถือนี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวนะครับเด้ออ่านี่นะครับเด้อตัวที่เกีย
เพราะว่าคันมาก็สินำมันสูสีอะนะ
ครับโอ้ครับขันมันสีน้ำตัวสีแล้วยกขึ้นเด้ออันเกียกอบอ่าเดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึงครับผมหนึ่งสอง
อย่าบังไหนอย่าบังไว้นะ
ครับอ่านี่ครับสวยงามครับนี่นะครับ เด้อตัวที่เกียกว่าเพิ่นสิไปประเทศเพื่อนบ้านเมื่อแรงอ่าคันผู้ใดสิไปก็ให้พัฒนาซอยกันก่อนอ่าครับช่วงสองทุ่มครึ่งแล้วค่อยไปครับ มักตัวใดหลายก็มัวเกียกอบเมื่อแรง
เอาตัวนี้มันซื้อง่าย
มักตัวนั้นมันเสือง่ายลงทุนหน่อย อ่า เสียทั่วงอกเดี๋ยวมักตัวใดบัดเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าสามตัวข่อยสิเน้นตัวนี้
กันสามตัวสิเล่นเน้นตัวใดครับ
ตัวนี้
อ่าศูนย์ศูนย์ห้าครับผมกันสามตัวสิ
เอา คันสิผู้ใดมักสี่ตัวเอาหาหามาไว้ข้างหน้า
โอ้ขันมักไฮซี่ตัวพร้อมตัวนี่
สี่ตัวห้าห้าศูนย์หก
เขียนห้าห้าศูนย์หกแอด
ห้าห้าศูนย์หกอ่าครับผมนี่เด้อครับ เด้อครับเกียกว่าเพิ่นว่าให้ฮอตซี่ตัวครับอ่า
เพราะว่ามันจับมามาจับใส่กันได้
ครับโอ้จับได้กันได้เนาะครับเนาะ
แม่นไขว้เอาล้นน่ะเลยเขาเอิ้นอิหยังหึ
อ่าซี่ตัวตัวใดก็
ห้าห้าศูนย์ห้า
ห้าห้าศูนย์หก
ห้าห้าศูนย์หกมาก็จับใส่กัน
ครับห้าห้าศูนย์หกนะครับเนาะเดี๋ยวยิ้มเขียนไว้นั่งอีกก่อน
เพราะว่ามันสิเป็นจั่งซี้
ถ้ามันเข้า
เคยเคยถืออยู่ดิสี่โต
สาม สามตัวบนก็จะออกห้าศูนย์หกห้าศูนย์เก้า
ห้าห้าศูนย์หกกันบ่ครับ
แมน
อ่า
ห้าห้าศูนย์ห้าข่อยมาก่อน
ห้าห้า
มันออกกันละ
ศูนย์ห้า
นี่ละ
โอ้ย
จังสี่ก็ได้ นี่ละ
บ้านเลขที่ห้าเนี่ยเจ๊
อ่า
จ้า นี่ละงามแล้ว
ครับนั่นนี่ อันนี้ด้วยครับเกี่ยวกับเพิ่นมั่กนี่ละ
แม นบ่มีตัวอื่นแน่จ้ะน่ะ
ครับห้าห้าศูนย์
ห้าห้าห้า
ห้าห้าศูนย์ห้าครับอ่าใครอยู่บ่ตองตองหาเบิดทั้งสี่ตัวนะครับเนาะครับอ่าครับก็ขอให้เกียรติกอบกับเสียรุ่นเนาะครับไปเพิ่นสุขๆมันๆครับเพิ่นตั้งใจอยากได้ชุดนางรำคันแม่นถือกละคันแม่นไม่โชคหลายแห่งเสียฮอตติ๊บนางรำแม่นบ่เออ
คือคือ
เออ ครับคันมีโชคหลายแห่งเสียติ๊บนางรำบ่ซั่นว่า อ่าก็รอติดตามทางทางแสนแตกเด้นี่
แสนแตก
เออบ่แน่แล้ว อ่าถ้ามาสามตัวกับสี่ตัวเฮ็ดจังไดที่นี่
โอ้แตก
อู้สี่โตแสนแตกอีหลีเด้แอด
ครับแสนแตกเนาะครับเนาะอ่าครับกับบ่แน่บ่นอน
เออแสนแตก
ครับผมขอบคุณขอบคุณเสียรุ่นหลายๆบ่ฝันติ
จ้า
บ่บ่ฝัน ฝันอยู่จำบ่ได้ดอกเมื่อคืนน่ะเฮียยังฝันแล้ว
บ่ ฝันจำ เมื่อยขับรถ
เนี่ยครับรถนอนอย่างเดียว
ครับผมอ่า เป็นไงครับขายเพื่องอก
โอ้แจกน้ำแจก
จำแกก
น้ำแจก
ไอ้ให้น้องสาวไปขายเป็นไงก่อน
โอ้กะ
ก็ได้เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ก็ได้เรื่อยๆ
แต่บ่ดีทอคือผู้อ้ายกับผู้ใหญ่ขาย
เรื่อย
แม่น
จ้า
ครับ แต่ว่าผู้อ้ายขายนี่กวกถุงนั่นกับท่าน
บ่บ่ทันซ้ำแจก
อ่าจำแจก
ซ้ำแจก แม่น
อ่าครับ FC FC นะครับผู้ใดที่
แต่เช้าฮอดบ่ายบ่ได้นั่งจักเทื่อ
บ่ได้นั่งจักเทื่อปาด
ยืนกองอย่างเดียวเลย
ให้ว่าเอาอาทิตย์ละสองเทื่อก็พอแล้ว
แม่นเสาร์กับอาทิตย์
ครับเสาร์กับอาทิตย์
แม่น
แล้วก็เดือนหนึ่งสี่เทื่อ
เสียเทียแปดมื้อ
ครับอ่า ครับผู้ใดอ่าสิซื้อไปบริโภคเนี่ยต้องซื้อเพื่อไว้เด้ให้มันครบอาทิตย์
แม่น แม่น
อ่าค่อยสิพ่อเสียไอ้ทั่วงอกเทื่อนึง
แม่น
นะครับ
เอาอาทิตย์ละเทีย
อาทิตย์ละเทื่ออยู่บาง
บ่ทันบ่พอ
อยู่ตลาดบางบอนหนึ่ง
บางบอนบางบอนหนึ่ง
ครับ บางบอนหนึ่งเนี่ยว่าเริ่มต้นแต่วันเสาร์
เสาร์
อ่าช่วงใดครับ
ตีห้า
ตีหาวันเสาร์เลยครับเด้อพูดแล้วครับฮอดวันอาทิตย์
ฮอดวันอาทิตย์ตีหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม ครับผู้ใดไปซ่าอาจสิบ่ท่าน
บ่กินได้กินเลยเบิด
ครับเพราะว่ากำหนดไว้สองมือต่อตันเท่านั้น
สองมื้อเท่ากันนอกนั้นไม่ได้กินหมดแล้วหมดเลยไม่มีตืม
ครับ นอกนั้นไม่ได้กินเบิด ครับเบิดแล้วเบิดเลย
ไม่มีตืม
อ่าครับผมบ่มีเติมนะครับเด้ออ่า ผู้ใดสิอ่าซื้อไปอยู่ไปกินบริโภค เพราะว่าอาอาทิตย์หนึ่งพอกันทีหนึ่ง
แมน
จ้า
สองมือครับเราต้องซื้อเพื่อไว้
จ้า จ้า
อ่าสำหรับอ่า FC อยู่แถวบางบอนอ่าผู้ใดสิสั่งน้ำปลาร้าแม่ครู่หรือว่า
ติดต่อได้
อ่าแก้วบองแม่ครู่นี่ก็มาติดต่อกับอ่าเกตทั่วงอก เอาเสียทั่วงอก <laughs> ครับแต่เก้กรอบเลยนะครับเด้อครับอ่ามาฝากเพิ่นก็ได้
เออ เออฝากได้ฝากที่ร้านทุ่งงอได้ครับ
อ่าฝากได้ครับผมครับผมอ่าเพราะว่าเพิ่นก็อาทิตย์หนึ่งบ่ลงมาเทื่อเทื่อนึง
ฝากได้ฝากได้ จ้า
แมนแมน
ครับผมอ่าเที่ยวปั่นไปหน้า
จ้า
แมน
ครับไปกรุงเทพโอ้ยิ้มนี่บ่ไหวดอก
บ่ได้เสียค่าส่งยาก
ครับผม ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เก้กอบกับเสียรุ่นนี่แหละ <laughs> เก้กอบเรากับเสียทงงอกกันหลายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางค่ากับเขาวกับน้ำเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งผู้ใดสิไปประเทศเพื่อนบ้าน อ่าครับก็อย่าลืมพัฒนาอ่าก่อนค่อยไปเนาะครับเนาะห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสองตัวศูนย์หกศูนย์ห้าให้ฮอตสี่ตัวพร้อมอ่ากับสี่ตัวเนาะครับเนาะห้าห้าศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์หกเนาะครับเนาะอ่าครับส่งๆมันมาน้ำกัน
จ้า
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ
จ้า